หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารุณี ฤทธิ์เลิศเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตตาภรณ์ นกขุนทองเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอ binomial distribution หรือการแจกแจงทวินามค่ะ จากโจทย์นะคะ based on information about problem that occurred in the production of electrical circuit board at an electric electronic factory, it was found that each damaged electrical circuit board was caused by one cause with following probability จากข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตแผงวงจรไฟฟ้าของโรงงานผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่ง พบว่าแผงวงจรไฟฟ้าที่ชำรุดแต่ละแผงเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง ด้วยความน่าจะเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ Hole solder probability ศูนย์จุดสี่ ค่ะ หรือ โลหะบัดกรีเป็นรูที่ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสี่ ค่ะ สองนะคะ Can weld equipment ศูนย์จุดสาม หรือ อุปกรณ์เชื่อมไม่ติด ความน่าจะเป็นที่ ศูนย์จุดสาม ค่ะ สามนะคะ Fractured equipment ศูนย์จุดสอง หรือ อุปกรณ์แตกร้าวด้วยความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสอง ค่ะ สุดท้ายนะคะ Other ศูนย์จุดหนึ่ง หรืออื่นๆ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ If an employee randomly picks three damaged electrical circuit board, find ถ้าพนักงานสุ่มแผงวงจรไฟฟ้าที่ชำรุดจำนวน สาม แผ่นจงหา หนึ่งนะคะ The probability that all three circuit boards are damaged is due to holes in the solder ความน่าจะเป็นที่แผงวงจรไฟฟ้าทั้ง สาม แผ่นชำรุดเนื่องจากโลหะบัดกรีเป็นรูค่ะ
สามตัวบนได้มาจากสุ่มจากสามแผ่นดังโจทย์นะคะ สามตัวล่างมาจากโลหะบัดกรีเป็นรูค่ะ คูณกับความสำเร็จและก็คูณกับความไม่สำเร็จก็คือคูณ ศูนย์จุดสี่ เอาไปยกกำลังสามและคูณ ศูนย์จุดหก เอาไปยกกำลังศูนย์ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ ค่ะ
สองนะคะ Probability that two electrical boards are damaged due to welding equipment not connecting properly ความน่าจะเป็นที่มีแผงวงจรไฟฟ้า สอง แผ่นชำรุดเนื่องจากอุปกรณ์เชื่อมไม่ติดค่ะ
P ก็จะได้เท่ากับ P คูณ x เท่ากับ สอง นะคะ เท่ากับ สาม เลือก สอง คูณ ศูนย์จุดสาม เอาไปยกกำลังสองค่ะ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด เอาไปยกกำลังหนึ่งค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า ค่ะ
สาม นะคะ Expected value and standard deviation of the number of damaged circuit board due to broken equipment ค่าคาดหมายและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของจำนวนแผงวงจรไฟฟ้าที่ชำรุดเนื่องจากอุปกรณ์แตกร้าว
ค่าคาดหมายนะคะ ก็จะเท่ากับ มิวคูณ x มิวคูณ x เท่ากับ n คูณ p นะคะ เท่ากับ สาม คูณ ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดหก ค่ะ ส่วนเบี่ยงหาสูตรหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ หาจาก ซิกมา x เท่ากับ square root n คูณ p คูณ หนึ่งลบ p เท่ากับ สาม square root สาม คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด เท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้า ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ